ปาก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 ปั๊บ โผล่มาช้าๆอย่าเพิ่งหมดนะ ลบปาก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 นัดนี้เลยโทษที จอมเห็นรูตาขวาดีเล่นรูนี้ไว้นะปั๊บตัดสินใจโผล่ขึ้นมา เล็ง ไปเดี๋ยวแป๊บนึงไอไลน์อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ โอเคประมาณนี้ยิงประมาณนี้ เดี๋ยวไปรับแคบนะยิงหนึ่งนัดตั้มเขาล่วง เดี๋ยวโทษทีโทษที โอเค ก่อนจะลุกผมจะมี react เอานั่งลงก่อน ปาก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 ผมบอกดูนะทั้งสามคนระเบิดอยู่นี่นะครับอยู่ที่ริมกำแพง พอผมบอกระเบิดเล่น react แล้วระเบิดตั้มเข้ามาปึ๊บมอง ปั๊บมองปั๊บดี ยิงนัดนี้แหละจะเป็นนัดที่จอมจะเป็นคนยิงไอ้คนเคลี้ยงระเบิด ขึ้นมาแล้วเล็งประทับเล็งเท่ๆเดี๋ยวเข้าแคบอีกทียิง ตั้มปั๊บสั่งลูกน้องไป ปั๊บหลุดเฟรมหลุดมาลายนี้ ปั๊บโอเคไปหลุดแค่นี้
พี่ว่ายิงไงกันไงครับว่ามา
อ้าว
ขออีกทีนึงเพิ่งเดินมา
เป็นเรื่องปกตินะครับที่น้องชายจะเดินตามหาพี่ชายแต่พี่ชายเสร็จไปแล้วนะครับ
พอก็หลบใช่ไหม หลบลายยิงคือลายนี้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  ลายนี้ลายแรก ลบ ลายนี้ลายนี้ อยู่นี่เลยมัน135แคบมากยิงตรงนี้ได้เลยตรงนี้ไม่อยู่ในเฟรมแล้ว
คือนี่เป็นการประสานงานระหว่างพี่ชายกับน้องชายนะครับซึ่งพี่ชายผลิตน้องชายเป็นคน จำหน่ายนะครับ
Action ช่วงเขาวิ่งมา
ผลิตนี่คือ
ใส่เลย
ผลิตงานนะครับจำหน่ายนี่คือจำหน่ายอาวุธ
อ่า
ลูกกระสุนนะครับที่ใช้ในการถ่ายทำนะครับ
มาดูเฟรมก่อนไหมมาดูเฟรม
มา
จำหน่ายนี่คือไม่ใช่ขายนะครับแต่เป็นการ
ดูนะ
ยิงนะครับ
ตัวละครเข้ามาถูกไหมตัวละครเข้ามาเพิ่ม ยิงปาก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 ปั๊บเขาจะ
Thank you.
เฮ้ยหลบหน่อยเฮ้ย
ปั๊บเสร็จปุ๊บผมจะให้คิวระเบิดตุ้มขึ้นมาตุ้มนี่เจอให้ผมหน่อยตุ้ม โอ้ลบตักตักตักนี่ลายนี้ลายนี้
คุณผู้ชมทางบ้านไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าพี่เวอร์เล่นเป็นเด็กหรือเปล่านะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับ
ตึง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 เสร็จปุ๊บ ยิงให้มือระเบิดเข้ามาเดี๋ยวไปรับแคบแล้วค่อยหลุด
การจินตนาการการยิง การระเบิดต่างๆนานาก็มาจากช่วงวัยที่ เป็นเด็กนะครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับ
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอซ้อมอีกที
ไม่แค่พี่ก็ยิงใกล้เลย